คุณนัทนี่เป็นคนหนึ่งที่เล่น Facebook
ชอบเลยนะครับเพราะว่าถ้าใครอยากเป็นเพื่อนณัฐวุฒินะเล่น
ค่ะ
Facebook อยู่เนี่ย หาชื่อนี่แหละณัฐวุฒิรุ่งวงศ์แล้วก็ add เข้ามา คุณอวัสดาก็มีนี่
อืม มีค่ะ ก็มีเพื่อนอยู่พอสมควร
<laughs> ใช่ครับ
แต่ที่กลัวก็คือหลายคนอาจจะกลัวพวกที่เข้ามาแปะ
เออ
รายได้เสริม ต้องไปทำอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
คือแฝงตัวเข้ามาเป็นเพื่อน
อ่า เป็นที่น่าอ่อนอกอ่อนใจ
แต่จริงๆนั้นไม่ใช่
มาขายของครับ
แต่ยังไงก็ตามค่ะ เรื่องของ Facebook คนดังเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลมาก
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีการวิจัยมาว่าคนที่อายุต่ำกว่า 36 ปี
อือฮึ
จะนิยมเข้าไปดู Facebook ของคนดังในทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นดารานายแบบนางแบบนักกีฬานักร้องอะไรหมดเลยนะคะ
รุ่นประมาณเราเลยใช่ ไหม อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีช่องทางการตลาดที่น่าสนใจจากบทวิจัยอันนี้ค่ะ
อืม
ว่าสามารถที่จะขายของจริงๆ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
ดูดีได้วิธีการเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวฟังกูรูทางด้านการตลาดพี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ค่ะ
สวัสดีค่ะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ ก็พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะ ในช่วงนี้ก็มีสื่ออะไรเข้ามามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเห็นกันเนี่ยนั่น คือทุกคนใช้หมดนะคะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสื่อที่ ส่งถึงกันและกันเนี่ยอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Facebook นะคะ ไม่มีใครที่จะไม่มีเลย เพราะว่าถามคนโน้นคนนี้ก็มีกลายเป็นว่าใครไม่เล่น Facebook คนนั้นเฉยไปซะแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ถามไปไม่มีใครไม่เล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งธุรกิจหรือแหล่งที่เป็นกลุ่มน้องๆนะคะ เดี๋ยวนี้นักศึกษาก็เล่นกันละ เด็กวัยใสก็เล่นกันละ ผู้ใหญ่อย่างดิฉันเอง หรือแม้กระทั่งคนสูงวัยมากกว่าดิฉันเองเนี่ยก็เริ่มเล่นมากขึ้น ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโซเชียลมีเดียอันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น network ที่สำคัญที่สุดแล้วก็คนมักจะใช้ channel นี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างไรก็ตามนะคะ เรามาดูกันว่าตัวเลขที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย Facebook จะเห็นว่า 30% เลยนะคะ ที่เราคุยกันเอง แล้วก็ในกลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกครอบครัวบางทีเนี่ยอยู่กันคนละประเทศก็คุยกันเด่นเองเนี่ยก็มีทั้งหลานมีน้องสาวมีลูกสาวเองเนี่ยเราก็เล่น Facebook กันเพื่อที่จะคุยกันระหว่างกลุ่มภายใน แต่อีก 70% นั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่บางคนเนี่ยก็จะตามคนดังคนมีชื่อเสียงหรือกลุ่มศิลปินดารา 70% นั้นนะคะจะเห็นว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะตัวเลขนี้เนี่ยเน้นว่าคนที่สนใจที่จะทำพวกแคมเปญต่างๆเนี่ย น่าจะใช้กลุ่มนี้ให้เกิดประโยชน์ แต่นั่นเองเนี่ยมีข้อคิดอันหนึ่งนะคะ กรุณาอย่าบางคนนี่โอ้โหพยายามที่จะใช้ เขาเรียกอะไรอะ Facebook ตรงนี้เนี่ยมาเป็นช่องทางในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ซึ่ง บางทีเนี่ยมันก็มากเกินไป เพราะว่าบางคนโจงครึ่มเลยนะคะ ใส่เข้ามาเลยว่าอยากจะโฆษณาร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเน้นว่ามันกลายเป็นน่ารำคาญ ก็อยากจะมีข้อเสนอว่าควรจะทำอะไรให้มันเนียนๆหน่อยนะคะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะคุยกันแล้วก็พูดถึงร้านโน้นร้านนี้อะไรอย่างนั้นน่ะมันน่าจะสนใจมากกว่า แต่ถ้าแบบใส่ตัวโฆษณาเลย หรือแม้กระทั่งแบบคือตั้งใจนะคะ มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยอะไรที่ยัดเยียดอะไรที่จะให้คนเข้าถึงเนี่ยคือต้องทำในลักษณะที่แบบไม่ได้ตั้งใจเนียนๆแต่อันนั้นทำยากนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เราจะต้องมีศิลปะในการเข้าถึงผู้คน ศิลปะในการที่จะให้คนเนี่ยสนใจจะอ่าน ศิลปะในการที่ทำให้คนไม่เปลี่ยนช่องนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกอันนึงที่ เป็นที่นิยมกันใน Facebook นะคะ วันนี้นั้นก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะคุณนัทช่วงหน้าจะเป็นช่วงสรุปข่าวสังคม
ครับ
Social News ทุกวงสังคมในรอบสัปดาห์ค่ะ
เซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมตัวในงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่รับซัมเมอร์ Exclusive Sparkling Party Dinner กับ Beauty Gem
อยากขยายร้าน อยากปรับปรุงกิจการ แต่ไม่มีเงินทุน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณอีกต่อไป SME Bank เปิดสินเชื่อรายย่อยเพื่อผู้ประกอบการไทย ในวงเงินกู้ไม่เกิน 500,000 บาท ผ่อนนานถึง 7 ปี ที่สำคัญใช้คนค้ำประกันก็ขอสินเชื่อได้ ติดต่อวันนี้ที่ SME Bank ทุกสาขาทั่วประเทศ โทร 1357
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาในตู้ SCB ก็พอค่ะ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24